ทำเลก็ใช้ได้นะ
แข็งแรงดี
สวัสดีครับ อยู่กับผมทอส Jungle Creative นะครับ วันนี้ผมก็มากับวินเบนซิน
สวัสดีครับผมวินขนหลงป่านะครับ
อ้าวสรุปเบนซินหรือว่าคนลงป่าครับ
ขนหลงป่าครับยังไม่เปลี่ยน
โอเค วันนี้นะเราจะมาสร้างที่พักยกสูงโดยที่เราจะใช้เจ้านี้เลยครับ อ่า
เขาเรียกว่า เถาวัลย์
เถาวัลย์ป่านะครับ ในบางกรณีเราก็ใช้ไม้ไผ่ใช้ไม้แล้วก็ใช้เถาวัลย์เหล่านี้สร้างที่พักได้
ใช่
ในกรณีที่เราอาจจะลืมเอาเต็นท์มาหรือลืมเอาเปลมา ก็ใช้ได้ ซึ่งจะทำยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ เราต้องเลือกทำเลก่อนนะครับ สิ่งสำคัญเลย แต่ตอนเนี้ยผมว่าผมเห็นละทำเล มันมีเถาวัลย์อยู่ทั้งหมดสี่เส้น
นี่
เราสามารถจะใช้เถาวัลย์เหล่านี้มาเป็น อ่าคานหรือเป็นเสาหลักในการที่จะไปทำแคร่นอนข้างบนได้
ใช่
โอ้ค่อนข้างแข็งแรงนะ
เราลองเทสดูก่อนไหมครับว่ามันแข็งแรงพอเราสองคนหรือเปล่าอ่ะ
โอเค มา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง โอ้โห
อืมเอาได้อยู่ครับได้อยู่โอเคได้ครับ
ได้นะ เพราะเดี๋ยวเราสองคนต้องขึ้นไปนั่งข้างบนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยไหม หาอุปกรณ์มาเพื่อที่จะ เริ่มสร้างแคร่ขึ้นไปนั่งกันเลย ไปลุย
ไป
อ่ะนี่มีสิ่งจำไว้
แบบนี้ ว่าไง
พอดีไหม เดี๋ยวระยะหย่อนฝั่งนู้น
โอเคป่ะ เออมาตรงนี้
ตอนนี้ผมกับวินเบนซินก็ได้มัดคันเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะขึ้นไป test นะครับผม ค่อนข้างสูงนะ
คุณมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คุณทอส
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคอ่ะไป
นิดนึงนะ
อืม โอ้
โอ้
โอ้โห สุดนะ อ้าว
โอ้โห
อยู่ระหว่างกลาง นี่ทอสคุณต้องมาเหยียบนี่
มันก็จะ
ระหว่างสองข้างนี้
มันก็จะโยกๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวต้องมัดฝั่งนี้ไปให้มันอยู่นะเบนซินนะ โอเคใช้ได้
ลง
อ่ะถือว่าแข็งแรงนะ
ลงได้ เดี๋ยวลงลงปีนขึ้นมาอยู่เฉยๆนะ
โอเค
เออ
ได้เลย
อยู่นะ
<laughs> ว้า
ว้าว ไม่ได้นะครับโอ้โห
มันหักนะครับทุกคน เนื่องจากว่าคานฝั่งนี้เนี่ยมันเป็นไม้แห้งนะครับที่มันเริ่มผุแล้วสังเกตดูข้างในนี้ มีทั้งมอดมีทั้งอะไรมากินมัน ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอะไหล่ใหม่นะครับ เกือบไปแล้วนะดีที่เราเทสนะครับ
ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะเทสใหม่
ไป
อืม นี่
อ่ะมาอยู่คนละมุมเดี๋ยวขึ้นด้วย
อุ้ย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 
โอเค
อืม
โอ
อืม
เคเสร็จละ
สบาย
ประมาณนี้แหละครับทุกคน
อืม
โอเคอ่ะลงเลย ลงก่อนก็ได้
อืม เอออย่าปล่อยนะกระแทกไม้พังเด้อ
ข้างล่างแล้วข้างบน
เออดึงไว้เออ ตึงๆแบบเออนั่นแหละ โอเค
ตอนนี้เราก็ทำที่พักเสร็จแล้วนะครับ จะเรียกว่าที่นั่งเล่นหรือที่พักดีก็แล้วแต่จะเรียกนะ ซึ่งมันตอบโจทย์มากๆนะครับ เราใช้เถาวัลย์ทำเป็นพื้น แล้วก็โครงก็เป็นโครงไม้นะครับผมไม่ได้ใหญ่มากเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ใช่ครับ
เถาวัลย์นะครับห้อยลงมาใช้เป็นตัวยึดที่พักของเรานะครับ แล้วก็ที่ เราจะพูดถึงไม่ได้เลยคือเรื่องของกองไฟนะครับ ถ้าเราก่อไฟบนนี้แน่นอนมันจะโยก มันจะเอียงไปเอียงมา แล้วก็มันจะไม่สมดุลนะครับ เราจึงต้อง อ่าทำให้เป็นกองไฟลอยฟ้าแบบนี้นะครับ แต่มันสูงไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าใช้ได้ อุ่นระยะนี้กำลังดี
อุ่นหน้าพอดี
อืม โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับที่พักหลังนี้ ถามว่านอนได้ไหม
นอนได้นะครับ
นอนได้นะอ่ะลองนอนดิ
นอนได้ครับ เดี๋ยวนอนให้ดูนะทอสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสาธิตนะฮะนอน
อืม ก็คงต้องได้นั่งนอนนะหลัก
แม่ครับนอนได้จริงๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตนะครับ
ๆอืมลอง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 
อ่าดูนะ
อืมโอ
อุ้ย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 ้อุ้ย
ระวังระวังกองไฟร่วง
เออนี่นะ นี่นะเป็นไง
อืม
อืม
โอเคนะครับสบายเลยทีนี้
นี่ก็นอนได้เหมือนกันนะนอนนี่เราต้อง ขยับขานิดนึง
เอ อโอ้โห
นี่ก็ได้นะครับอืม
แต่ใช้ผมนั่งอย่างนี้ทั้งคืนก็ไม่ไหวนะครับ
<laughs>
<laughs> เอาเป็นว่ามันก็พอนั่งนอนได้นะครับอย่างน้อยก็ยกพื้นเกือบเกือบสองเมตรนะ
อ่า ใช่
ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่อยากเอาไว้แบบนั่งชิลหรือเอาไว้สำหรับ
นั่งเล่นนะ
นั่งเล่นในป่าหรือหลังบ้านก็ได้ครับแล้วแต่นะว่าเราจะทำยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม
ใช่
โอเค สุดยอดครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Jungle Creative แล้วก็ช่องวินคนหลงป่า
คนหลงป่าด้วยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดนะครับ